ก็จะง่ายเกิน
สวัสดี
สวัสดี
ไป
ค่ะ
ค่ะ
สิครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งาน Academic
งั้นเราทำการ
Academic Expo Say No
Expo Say No
ถาม
Bully มหกรรม
Bully มหกรรม
คำถามกัน
วิชาการ
วิชาการ
ดี
ต้านการ
ต้านการบูลลี่
กว่า
บูลลี่
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สัปดาห์ที่
นะ
4 นะคะ เป็นสัปดาห์ที่จัดกิจกรรมรวมกันตั้งแต่สัปดาห์ที่
เมื่อกี้พี่พูดถึงสัปดาห์ที่ 3 กันไปแล้วเนาะเป็นสัปดาห์แห่ง
1 ถึง 3
ใช่ค่ะโดยภายในสัปดาห์นี้นะคะ
การ
ถือว่าเป็นงานใหญ่ของเราค่ะ
นั่นเอง
บรรยากาศข้างหลังนะคะ น่าสนุกมากเลย
งั้นคำถามของเราก็จะเป็นคำถาม
เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศข้างในกันค่ะ
ไปกันเลย
เกี่ยวกับ ปล่อยไปนะครับเขาจะพูดอะไรก็พูดไปให้มันลอยอยู่ในอากาศ
หรือว่าเราจะเอาคำบูลลี่พวกนั้นนะคะมาพัฒนาตัวเองก็ได้ค่ะเขาจะได้ไม่มาบูลลี่เราได้อีก
เป็นการแข่งขันของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ตอนไหนครับ
มีใครตอบได้ไหมคะ
ออกมาข้างหน้าเลยครับออกมาเลยครับ งั้นถ้าน้องๆไม่ออกมาพี่ๆก็จะเดินไปหาน้องๆเอง อ่ะ พี่ๆกี้การแข่งขันเล่านิทานต้านการบูลลี่เป็นของมไหนครับ เป็นของมต้นงั้นรับของรางวัลสุด Exclusive ของเราไปเลยครับ ว้าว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  น้องๆ
การบูลลี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่ภาคส่วนนั้นให้ความ สำคัญแล้วก็ไม่ละเลย เนื่องด้วย การบูลลี่มีผลกระทบ นะครับนั้นเริ่ม มีความรุนแรงเกิดขึ้น ในทุกวันแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ โดยเฉพาะในสถานศึกษาของเรา
ท่านนะครับร่วมถ่ายภาพนะครับบนเวทีนะครับและร่วม จุดพลุ
5 4 3 2 1
ทำร้ายกัน หยุดเถอะเธอทำให้ใครต้องเจ็บ เราเป็นมนุษย์เหมือนกันไม่ควรให้ใครต้องทน หยุดบูลลี่หยุดทำร้ายกัน เราคือเพื่อนมนุษย์ที่ต้องเคารพหยุดบูลลี่หยุดทำให้เศร้า ให้ความรักแสดงออกมาแทนคำพูด
Baby, I'm a monster.
หยุดเธอคำที่ทำร้ายกัน หยุดเธอเธอทำให้ใครต้องเจ็บ เราเป็นมนุษย์เหมือนกันไม่ควรให้ใครต้องทน หยุดบูลลี่หยุดทำร้ายกัน เราคือเพื่อนมนุษย์ที่ต้องเคารพหยุดบูล
กาลครั้งหนึ่ง เจ้านกยูงตัวหนึ่งที่มีขนสีสันสวยงามที่สุดในป่า ขนของมันมีสีสันสวยงามเหมือนสายรุ้ง แต่มันกลับไม่เคยอยากจะโชว์ขนของมันเลย มันมักโดนดูถูกว่าขนของนายดูใหญ่เกินไป
ถ่ายอยู่
หรือขนของนายดูไม่สมส่วนเลย คำพูดเหล่านี้ทำให้เจ้านกยูงชอบเก็บตัวอยู่ในมุมเงียบๆของป่า วันหนึ่ง เจ้านกยูงได้พบเจ้านกกระทาที่มีขนไม่สวยงามเหมือนเจ้านกยูง แต่มันกลับกล้าเล่นกับเพื่อนๆอย่างมั่นใจ วันหนึ่งมันถามเจ้านกกระทาว่า ทำไมเจ้าถึงได้โชว์ขนอันไม่สวยงามของเจ้าล่ะ เจ้านกกระทายิ้มและตอบว่า ขนของนายดูสวยดีนะ แต่ความมั่นใจของนายดูไม่เป็นตัวของตัวเอง
ดิฉันนางสาวพัทวิราศิลปะเวชนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3 วันนี้ดิฉันจะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ เด็กซับนกเท่ได้ต้องไม่บูลลี่ สวัสดีค่ะ เราทุกคนล้วนเกิดมาแตกต่างกัน ทั้งรูปร่างหน้าตา เชื้อชาติ อุปนิสัย และสภาพแวดล้อมในการเติบโต ที่หล่อหลอมให้คนทุกคนล้วนมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง แต่สิ่งที่มักจะมาตัดสินเราคือบรรทัดฐานหรือค่านิยมในสังคม ที่ทำให้คนมักคิดว่าจะต้องมีรูปร่างหน้าตา นิสัย รูปแบบการใช้ชีวิตที่ตรงตามค่านิยมถึงจะเรียกว่าดี ส่วนคนที่ไม่ตรงตามกรอบก็มักจะถูกเหยียด แต่กระนั้นการเหยียดก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับคนทุกคนค่ะ แม้กระทั่งคนที่หน้าตาดีตรงตามบรรทัดฐานของสังคมก็ตาม เพียงเพราะความสนุกปาก ความอิจฉาที่ทำให้เกิดการเหยียดกันก็มีค่ะ ข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตระบุว่า ประเทศไทยติดอันดับการบูลลี่เป็นอันดับที่ 2 ของโลก รองจากประเทศญี่ปุ่น ส่วนมากเป็นการบูลลี่ด้วยการใช้ตัวอักษรผ่านโซเชียลมีเดีย โดยเป็นการเหยียดเรื่องรูปลักษณ์ เพศ และทัศนคติมากที่สุด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การโต้วาทีภายในสถานศึกษาในยติที่ว่า สร้างจิตสำนึกในใจทำให้การบูลลี่จบได้มากกว่าการบังคับใช้กฎกติกา ซึ่งในประเทศไทยนะครับปัญหาการบูลลี่ถือว่าทวีความรุนแรงขึ้นเป็นอย่างมาก โดยกรมส่งเสริมสุขภาพจิตนะครับระบุว่าเด็กไทยมากกว่า 600,000 คน ต้องตกเป็นเหยื่อของปัญหาการถูกบูลลี่ หรือคิดเป็น 40% เลยนะครับจากทั้งหมด ซึ่งถือว่าสูงเป็นอันดับที่ 2 ของโลกเลยครับ รองลงมาจากประเทศญี่ปุ่นแค่นั้นเอง และในวันนี้เราก็จะมาโต้กันครับว่า การสร้างจิตสำนึกในใจจะทำให้การบูลลี่จบลง หรือว่าการที่จะต้องบังคับใช้กฎกติกาเท่านั้น ถึงจะทำให้การบูลลี่จบได้ โดยก่อนที่เราจะไปโต้กันนะครับ เราจะไปพบกับการเปิดตัวของฝ่ายเสนอ ขอเสียงปรบมือให้กับการเปิดตัวของฝ่ายเสนอด้วยครับ
นำทัพมาที่พรขอแจ้งเกิด วาจาเลิศกันสุดานาควิสมัย ประเด็น วลีเด็ดกระชากใจ พิกานั้นไซนำชัยมา จากญัตติที่ว่าสร้างจิตสำนึกในใจทำให้การบูลลี่จบได้มากกว่าการบังคับใช้กฎกติกา จริงแท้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  แน่แท้แน่นอนค่ะ
ก็จบลงกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวของฝ่ายเสนอ เรียกได้ว่าดูเด็ดเผ็ดมันมากๆเลยนะครับสำหรับการเปิดตัว แล้วเรามีฝ่ายเสนอกันไปแล้ว เราก็ต้องมีการเปิดตัวของฝ่ายค้านกันบ้าง ขอเสียงปรบมือให้กับการเปิดตัวของฝ่ายค้านหน่อยครับ
ไทยพิลามาวันนี้ขอท้าชน คณิตยามาสนด้วยวาทศิลป์ ชนิดาประกาศชื่อนามระบิน ดวงฤทัยชนะสิ้นด้วยวาจา จากญัตติที่ว่าสร้างจิตสำนึกในใจ ทำให้การบูลลี่จบได้มากกว่าการบังคับใช้กฎกติกา ไม่จริง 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 แน่นอนค่ะ
เรียกได้ว่าเปิดตัวได้อย่างอลังการเลยนะครับสำหรับฝ่ายค้านของเราในวันนี้
เรียนท่านประธานท่านคณะกรรมการและท่านผู้ฟังทุกท่าน จากญัตติที่ว่าการสร้างจิตสำนึกในใจทำให้การบูลลี่จบได้ มากกว่าการบังคับใช้กฎกติกา ดิฉันขอยืนยัน นั่งยัน นอนยัน ตะแคงยันเลยค่ะว่า จริงแท้แน่นอนค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับหัวหน้าฝ่ายค้านของเราด้วยครับ
เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการและท่านผู้ฟังทุกท่าน จากญัตติที่ว่าสร้างจิตสำนึกในใจทำให้การบูลลี่จบได้มากกว่าการบังคับใช้กฎกติกา ดิฉันฟันธงฟันดาบฟันยังเลยค่ะว่า ไม่จริงไม่จริงอย่างแน่นอนค่ะ จากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ปีพุทธศักราช 2551 ได้ให้ความหมายของคำว่า จิตสำนึก หมายถึง ภาวะที่จิตตื่นและรู้ตัวสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าจากประสาทสัมผัสทั้ง 5 ได้ คือ รูป เสียง กลิ่น รส และสิ่งที่สัมผัสได้ด้วยกาย หรือสิ่งที่คอยย้ำเตือนมิให้เขาทำความชั่ว บูลลี่ หมายถึงพฤติกรรมก้าวร้าว
ใช้ชีวิตหรือการเข้าสังคมตามมา ดังนั้นจากญัตติที่ว่าสร้างจิตสำนึกในใจทำให้การบูลลี่จบได้ มากกว่าการใช้กฎกติกา จริงแท้อย่างแน่นอนค่ะ
เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้ฟังทุกท่าน จากญัตติที่ว่าสร้างจิตสำนึกในใจทำให้การบูลลี่จบได้ มากกว่าการบังคับใช้กฎกติกา ดิฉันขอยืนยันเลยค่ะว่า ไม่จริง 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 ไม่จริงอย่างไรจ้า อยากจะแหม ท่านฝ่ายเสนอไปถึงดาวอังคารเลยนะคะว่า
ฝากไว้ให้คิดนะคะ ก่อนที่จะบีบบังคับเอากฎหมายหรือกฎหมู่ลองเปลี่ยนตัวเองและคนรอบข้างดูก่อนไหมคะ บางทีมันอาจจะง่ายกว่าการไปแก้กฎหมายอีกนะคะ ท่านฝ่ายค้านขา ดังนั้นจากญัตติที่ว่าสร้างจิตสำนึกในใจทำให้การบูลลี่จบได้ มากกว่าการบังคับใช้กฎกติกา ดิฉันขอยืนยัน นอนยัน ตีลังกายัน ขับเรือดำน้ำยันเลยค่ะว่า จริงแท้แน่นอนค่ะ
คุณเคยเป็นสาเหตุ ที่ทำให้ใครสักคนหนึ่ง ต้องตายไหม หรือคุณ เคยมีส่วนที่ทำให้ใคร ต้องเลือกทางนั้นหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อไผ่ อายุสุดท้ายของฉันคือ 17 ปี นักเรียนชั้นม.5 ที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ ในโรงเรียนสนกแก้ววิทยา ห้องเรียนนี้ เมื่อตอนเทอมหนึ่ง ใช่ค่ะ ฉันตายแล้ว ฉันตายไปจากที่นี่ ตายไปจากสังคม ที่คอยดูถูก และบูลลี่ฉันอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ฉันย้ายเข้ามาที่นี่ สังคมไทย มักล้อเล่นเพื่อความสนุกปาก จนลืมคิดถึงความรู้สึกของผู้อื่นเสมอ กรมส่งเสริมสุขภาพจิต ระบุว่า เด็กไทยมากกว่า 600,000 คน ต้องตกเป็นเหยื่อของการถูกแกล้ง คิดเป็น 40% จากทั้งหมด สูงเป็นอันดับ2ของโลก รองจากประเทศญี่ปุ่น แต่นอกจากความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว วิธีการแกล้ง ก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน จากที่เคยล้อปมด้อย ถูกเอาสมุดไปซ่อน หรือถูกกันไม่ให้เข้าร่วมกลุ่ม ถูกชนไหล่เบาๆ ถูกเปลี่ยนเป็นการกลั่นแกล้งบนโลกออนไลน์ ฉันรู้ว่าพวกคุณก็เคยโดน หรืออาจเคยทำกันมาบ้าง และนั่นแหละค่ะ ทั้งหมดนั้นทำให้ฉันต้องตาย แต่ว่าคุณอยากรู้ไหมว่าฉันตายได้ยังไง พวกคุณอยากรู้ไหมว่า ใครบ้างที่ทำให้ฉันต้องตาย และไม่แน่ว่าพวกคุณอาจเป็นคนที่ทำให้ฉันต้องตายด้วยเช่นกัน แต่ก่อนที่พวกคุณจะมาฟังเรื่องราวของฉัน พวกคุณจะมีแผ่นป้ายสองด้าน เป็นสีสองสี เรื่องราวของฉัน พวกคุณจะเป็นคนตัดสินใจ และเลือกการกระทำทั้งหมด โดยพวกเราจะมีตัวเลือกให้พวกคุณสองตัวเลือก ที่จะแสดงอยู่ข้างหลัง และมีเวลา 10 วินาทีด้วยเช่นกัน ถ้าคุณเลือกเลข1ให้ยกสีแดง ถ้าคุณเลือกเลข2ให้ยกสีเขียว อย่าลืมนะคะ คุณมีเวลาแค่ 10 วินาที เอาละค่ะ เริ่มต้นเรื่องราวของฉัน และนั่นอาจเป็นเรื่องราวของพวกคุณด้วยเช่นกัน เรื่องราวของฉันเริ่มต้นที่วันแรกที่ย้ายมายังโรงเรียนแห่งนี้
สวัสดีค่ะนักเรียน นี่ค่ะ เพื่อนใหม่ห้องเรา ชื่อไผ่ เพิ่งย้ายมาเรียนที่นี่ ไหนไผ่ลองแนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยนะคะ
ค่ะ สวัสดี เราชื่อไผ่นะ เพิ่งย้ายมาเรียนวันนี้วันแรก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ไผ่ไปนั่งตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวฝากหัวหน้าห้องดูแลเพื่อนด้วยนะ
โอเคค่ะ ไผ่มานั่งข้างเราสิ เราชื่อแน็กนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะไผ่
อืม ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันนะ
มึง ดูนั่นสิ เด็กใหม่วะ เสื้อผ้าแม่งดูโคตรเก่าอะ ดูแล้วน่าจะมาจากบ้านที่ไม่มีตังค์วะ
โอ๊ย จริงแก สภาพ <laughs> มอมเชียว
ไผ่ไม่ต้องไปสนใจพวกนั้นนะ ปล่อยให้พวกมันพูดไป
ไม่เป็นไร เราโอเค
แน่นะ โอเคจริงปะเนี่ย
โอเคจริงๆ
โอ๊ยจ้า เอ๊ะ ได้กลิ่นอะไรแปลกๆวะ
เออ นั่นดิ กลิ่นอะไรวะมึง
กลิ่นตุตุ อ๋อ กลิ่นคนดี
เออ จริงด้วยมึง กลิ่นนี้แหละ 100%
นี่ พูดอะไร ฉันได้วิ่งมานั่งร้องไห้อยู่คนเดียว เพราะโดนแก๊งควีนหักหลัง และยังเสียเพื่อนคนเดียวของฉัน แน็ก เพราะว่าฉันได้ทำลายกฎของเรา กฎที่ตั้งมาเพื่อฉัน เพื่อไม่ให้ตัวฉันมีชะตากรรมเดียวกันกับอดีตเพื่อนรักของแน็ก แต่ฉันก็ได้พังมันลงด้วยมือของฉันเอง ระหว่างที่ฉันกำลังนั่งร้องไห้อยู่ ก็มีเสียงแชทแจ้งเตือนรัวๆ และสิ่งที่ไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้น ก้องและคิมได้โพสต์คลิปนั้นลงในโซเชียล คลิปที่ฉันได้รังแกแน็กอย่างจงใจ คลิปที่ฉันได้ทำลายมิตรภาพครั้งเดียวที่ฉันมี คลิปที่ทำให้คนทั้งโรงเรียนต้องเกลียดฉัน
ไล่มันออกเลยไหม
นั่นมันหัวหน้าห้อง5/1นี่
ขยะพ่อแม่
เด็กใหม่นี่มันทำเกินไปแล้วนะ
มาเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอทำไมเขาถึงทำแบบนี้อะ
ฉันไม่สามารถทำอะไรได้เลย ความรู้สึกของการโดนหักหลัง โดนบูลลี่ โดนทอดทิ้ง มันทำให้ฉันเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจ ฉันได้ตัดสินใจหนีจากความเจ็บปวด ที่มีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้าย ฉันได้ตัดสินใจจบทุกอย่าง ที่ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้เลย ใช่ ฉันได้ตัดสินใจฆ่าตัวตาย ฉันอยากให้เรื่องราวของฉันเป็นบทเรียนเตือนใจทุกคน ได้ตระหนักถึงผลกระทบของการแกล้งและการบูลลี่ การกระทำแบบนี้ไม่ใช่แค่การทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ แต่ยังสามารถทำให้คนนั้นรู้สึกไร้ค่า และท้อแท้จนไม่สามารถเห็นหนทางที่ดีขึ้นในชีวิตได้เลย เพราะฉะนั้นหยุดเรื่องราวเหล่านี้เถอะค่ะ เพราะพวกเราเท่ได้ ต้องไม่บูลลี่
เธอไม่ใช่คนเดียวที่เจ็บปวดเมื่อคำพูด
อาจารย์ปล่อยกินข้าวเลย
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
เนาะ
กันดั้มครับ
น้องกันดั้มเนี่ยรู้สึกยังไงที่เป็นส่วนหนึ่งของการตายในละคร
ถ้าใครจะเอาดอกไม้ต้องสัมภาษณ์ให้อาจารย์ ให้พี่ก็สัมภาษณ์
รู้สึกว่าไม่ดีครับแล้วก็แบบไม่อยากให้คนอื่นมาตายเพราะว่าเรื่องแค่การบูลลี่ครับ
เกี่ยวกับละคร
เป็นคำตอบที่ดีมากเลยนะคะ
เนาะเราก็ไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของใครเนาะก็ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่รู้สึกยังไงบ้างคะที่ตัวละครหลักเขาเสียชีวิต
รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะมันสะเทือนใจ
แล้วพี่จ๋าได้เลือกอะไรไหม
เลือกค่ะ เลือกที่แรงที่สุด
ค่ะขอบคุณค่ะ